งานแก้แขนยาว รอบที่ 6 สวัสดีครับ ช่างนัทสักลายสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มื้อนี้ก็รอบที่ 6 แล้วครับ เดินทางมา มื้อนี้รวมแล้วสักที่ผ่านมาก็ประมาณ 36.5 ชั่วโมงแล้วครับเนี่ย ได้แต่แขนรอบนอกเนี่ย เพราะว่างานละเอียดเจี๊ยบเลยครับมื้อนี้ อันนี้เป็นครีมชาครับผม โบกปูนเรียบร้อยก็เอาไม้ไอศกรีม ไม้เป๊กๆ นั่นแหละครับ เป็นตัดครึ่งแล้วก็เช็ดออก เอาแอลกอฮอล์ครับเช็ดออกเนี่ย มันจะออกง่ายครับเนี่ย เพราะว่าเราเอาไม้ขูดออกแล้วมันก็บ่เบิดเนาะ ก็เอาแอลกอฮอล์ครับเช็ดออก ออกดีๆ ครับผม เกลี้ยงมิลินต่อไป สูตรเทคนิคมื้อนี้ก็เข็มอีลิทครับผม เข็มเบอร์ 13 ส่วนเครื่องนี่จะเป็นเครื่อง WJX เนาะ ไฟ 6.5 ครับผม ปล่อยเข็มอยู่ประมาณ 2 ถึง 3 มิล อันนี้เป็นดำ 100% ครับผม ส่วนเทคนิคเงามื้อนี้ของผมสิเอาขาวตั้งเกือบเต็มจุกแล้วครับ เบอร์ L แล้วก็ตามด้วยสีดำ 8 หยดครับผม แล้วก็เอาแอลกอฮอล์ลงอีก 2 หยดเหมือนเดิมครับผม ติ๊ง ติ๊งครับผมเนี่ย แล้วก็คนให้มันเข้ากันครับ เห็นบ่เนี่ย อันนี้เฉดนี่ครับ สูตร 8 หยด ถ้าผู้ใดคิดว่าเทคนิคผมมีประโยชน์ก็แชร์ไปสู่หมู่เบิ่งครับผม แชร์ไปเบิ่งก็ได้ ผู้กำลังหัดสัก ถ้าคิดว่ามันโอเคครับผม ถ้าผู้ใดคิดว่า หรือผู้ใดเก่งแล้วบ่ต้องเบิ่งก็ได้ครับ เพราะว่าเจ้าเก่งแล้ว เปิดร้านเปิดหยังแล้ว ผมเฮ็ดเทคนิค บอกเทคนิค บอกแบ่งปันความรู้ให้คนที่กำลังหัดสักเด้อครับผม ผมบ่ได้เก่งล้ำเลิศประเสริฐศรีดอกเด้อครับ เพราะว่าผมก็มีความรู้เล็กๆ น้อยๆ ผมก็แบ่งปันไปครับผม บ่ได้หวงบ่ได้ขี้ถี่เนาะ ถ้าผู้ใดคิดว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์ก็แชร์ไปเบิ่งครับผม ผู้กำลังหัดสักเด้อ ตึงหนังให้มันได้ครับผม บ่มีหยังดอกหม่องเนี่ย ทุกหม่องนั่นแหละครับ ตึงหนังให้มันได้ ตรงนั้นเป็นคาบุกิครับผม อันนี้สิเป็นงานรอบบ่ายเด้ เพราะว่าสักไปรอบเช้านี่ คาบุกิตรงปลอกแขนด้านล่างเนี่ย แล้วล่ะครับ อันนี้สิทับเซเว่นอัพเด้อบัดนี้ เซเว่นอัพ ถ้าผู้ใดเกิดทันสมัยเซเว่นอัพนี่แสดงว่าเจ้าอายุ ไว้ 40 เติ้นพู้นเด้อครับ เพราะว่า ไว้ยุค 90 พู้นเด้อครับ เซเว่นอัพนี่ ถ้าที่จำได้เด้ เนี่ยครับ ก็ค่อยๆ ลอกครับ ค่อยๆ วาง แกะลายเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ทาครีมชาไว้คือเก่าครับ หลอดหนึ่ง แล้วก็ถิ่มไว้ชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็อ้ายเพิ่นก็ไปพากันไปกินข้าวครับ พี่ป๋าพี่ป้อมมารอบใดก็เลี้ยงกาแฟสู่รอบเลยครับผม ก็ขอบคุณมากๆ ครับผม โอ้ย จักสิว่าจั่งใด ห่าลางเทื่อก็เลี้ยงข้าวพร้อม เลี้ยงกาแฟน่ะ เลี้ยงสู่รอบครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ โอ้ย เดินทางมาจากพุ้นล่ะครับ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครเฮาพุ้นล่ะครับ 80 กิโลครับ เพื่อสิมาฮอดสว่าง สกลกับสว่างนี่ก็เป็นจังหวัดเดียวกันนะครับ แต่ว่าผมนี่อยู่ติดๆ อุดรพี้ละ อำเภอสุดท้ายของเขตจังหวัดสกลนครครับผม มันก็เลยไกลแฮงเข้าไป แล้วก็นี่ครับ ท้องแขน ผมก็เลือกเป็น สาเหตุที่เลือกภาพนี้ก็คือ ดอกไม้มันคือกันกับงานเก่าครับผม แต่ว่ามันดอกใหญ่ขึ้นมาอีก แต่เพิ่มหอคอยจีนขึ้นมาครับ จีนหรือญี่ปุ่นก็บ่ฮู้เนาะ บ่เคยไปครับผม ก็นี่แหละครับ ลากเส้นลากหยังไว้ ก็เอาไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้ก็ได้ 5.5 ชั่วโมงครับผม เพราะว่ามันจั่งใดมันก็บ่แล้วเนาะ ผมก็เอาโครงสร้างเส้นครับ เฮ็ดเงารอบปลอกแขนด้านล่างมันเป็นสีเขียวๆครับ งานเก่า แล้วก็เฮ็ดหอคอยไว้ แล้วก็ให้ได้ดอกซากุระสองดอกครับผมมื้อนี้ ก็ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้แล้วก็แฟนเพจ แฟนตัวยงทุกคนทุกท่านเลยครับผม ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เว้านัวหัวม่วนสู่โพสต์เลยครับผม ขอบคุณมากๆเด้อ ก็โว้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะครับ มาเว้ามาคอมเมนต์ซุมื้อ ผมก็เลยแอดไปเป็นหมู่แล้วครับผม แอดไปเองเด้อครับเนี่ย แอดเพื่อนไป ผู้ใดมาคอมเมนต์เป็นแฟนตัวยงเด้อ ก็ขอบคุณมากๆครับผม ที่บ่เคยถิ่มเคยปะกัน ก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆครับ เอ้า ถ้าเซ็ดหล่วยแบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับผมเนี่ย มื้อเนี่ย เอ้า สองหล่วยตรงคาบุกิ หล่วยอีกเทื่อหนึ่งครับ โอ้ย ขอบคุณมากๆครับผม ผู้ลางคนก็มีชีวิตที่แตกต่างกันออกไปครับ เห็นเพิ่นใช้ชีวิตบ่คือกัน ผู้ลางคนก็ตกปลากรีดยางกรีดหยังไป มีสิ่งใหม่ๆครับ ขอบคุณมากๆครับผม แอด ผู้ใดเป็นแฟนตัวยงผมสิแอดไปเบิดเด้อครับผม ชื่อเฟซผมปัญญา คุณหนุนเด้อครับ ชื่อจริง <laughs> แล้วก็ผลิตภัณฑ์ม่อนอิงครับผม ดูแลหลังสัก ลดอาการคัน ลดอาการอักเสบ สามสี่มื้อนี่ลอกเบิดเลยครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันอีกกับแขนยาวคือกันครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ